ช่วงเฮียซ้งตีตาย เฮียซ้งตีตายวันนี้ครับนิกเล่งหงก็ยังคงยึดยึดยึดช่วงเฮียซ้งตีตายอยู่นะเพราะว่าป๊าป๊านิกเนี่ยไปเที่ยวไหนก็ไม่รู้นิกก็เลยยึดยึดยึดซะเลยแล้ววันนี้เนี่ยนิกก็ยังคงพาทุกท่านเนี่ยมาตามหาของอร่อยเช่นเคยนะครับผมกับร้านเพื่อนบ้าน by บ้านเพื่อนเอกมัยนั่นเองพูดแล้วก็งงๆนะฮะแต่ว่านิกว่าหลายคนเนี่ยคงรู้จักกันอยู่แล้วอยู่ที่โครงการเวิ้งโบราณนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในดีกว่าว่าร้านนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างไปเลยฮะไป และตอนนี้ครับนี่ก็เข้ามาอยู่ด้านในของร้านเพื่อนบ้าน by บ้านเพื่อนเอกมัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่างที่นิกบอกไว้ว่าร้านของเขาเนี่ยตั้งอยู่ที่เวิ้งโบราณซอยสิบนี่เองนะฮะเปิดกันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปนะครับผมและเมนูที่มาที่นี่แล้วต้องทานเลยนะฮะก็นี่เลยครับสลัดยำอกเป็ดรมควันนั่นเอง อืม อืมคือดีมากนะผักในนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีผักสลัดอย่างเดียวนะในนี้เนี่ยเขายังใส่เป็นหอมขึ้นช่ายเอยต่างๆนานาเอยมะเขือเชอรี่พวกนี้มันจะทำให้ texture ในการกินหรือว่าในการเคี้ยวเนี่ยมันแตกต่างออกไปอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะชมคือน้ำยำที่จะเอามาราดตัวนี้แล้วก็อกเป็ดรมควันนี่ก็ทำมาได้ดีกลิ่นหอมไม่มีกลิ่นเหม็นสาบอะไรพวกนี้เลยถือว่าจานนี้เป็นออเดิร์ฟที่ แล้วก็ต่อกันเลยนะครับเมนูต่อไปของนิกเนี่ยนั่นก็คือข้าวคลุกกะเพราหน้าเนื้อพริกขันย่าไข่ดองนั่นเอง คลุกกับตัวไข่ดองไปอีกด้วยนะ อย่างฟินน่ะที่สำคัญที่นิกชอบคือมีกระเทียมอยู่ด้านบนและนิกเนี่ยกำลังจะทานกับเนื้อพริกคันย่า พริกที่เขาใส่ลงไปเนี่ยในตอนผัดข้าวกะเพราเนี่ยเขาใส่ถึงห้าชนิดด้วยกันท่านผู้ชมเอ้ยพริกห้าชนิดเนี่ยมันมีทั้งพริกกระโดดและพริกไม่กระโดดคือเผ็ดแบบยาวต่อเนื่องก็มีแต่เดี๋ยวนิกอยากลองทานตัวเนื้อส่วนนี้ คือเนื้อส่วนนี้เนี่ยมันเป็นเนื้อที่อยู่ระหว่างมันกับเนื้อฉะนั้นตัวเนื้อเนี่ยเขาทำมาได้นุ่มมากหนึ่งก็คือคัดสรรวัตถุดิบมาเป็นอย่างดีสองก็คือพิถีพิถันในการทำนี่แหละคือความชำนาญนะฝากไว้เลยนี่คือหนึ่งความอร่อยนะอยากให้มาลองทานกับข้าวคลุกกะเพราหน้าเนื้อพริกขันย่าไข่ดองครับผมต่อกันเลยเมนูนี้มีชื่อว่าสเต็กเนื้อไทยวากิวเสิร์ฟมาคู่กับหรือว่าสั่งเพิ่มได้นะฮะกับไข่ดองทรัฟเฟิลนั่นเองครับผม ลงตัวมากมัน blend กันได้ลงตัวมากน้ำแล้วก็กลิ่นของการย่างมาตรงนี้เนี่ยคือดีมากๆเลยด้านนอกเนี่ยมีการ sear ตัวพริกไทยตัวเกลือมามันเลยทำให้แบบมีรสชาติที่กระชากลิ้นพอด้านนอกที่ sear มามันแตะลิ้นเนี่ยมันดีมากแล้วก็ส่วนด้านในเนี่ยมีความนุ่มแล้วก็มีความหอมมีกลิ่นของเนื้อที่แบบครบถ้วนมากๆแล้วนิกชอบมากๆเลยแต่ที่สำคัญมากกว่านั้นเราต้องกินกับตัวแจ่วเขาด้วยนี่โอ้โห มีมีครบเลยนะฮะ ดีงาม ไม่ว่าจะแจ่วไม่ว่าจะไข่ดองทัฟเฟิลได้หมดนะใครชอบแบบไหนแต่สำหรับนิกส่วนตัวเนี่ยนิดนึงก็คือชอบทัฟเฟิล ถ้าคุณได้มาลองทานทั้งสามเมนูนี้จะติดใจแน่นอนแต่ยังไม่หมดเท่านี้ในเบรกหน้าครับนิกจะพาคุณผู้ชมครับไปรู้จักกับเมนูที่ถ้ามาที่ร้านเพื่อนบ้าน by บ้านเพื่อนเอกมัยต้องสั่งเมนูอะไรถ้าไม่สั่งแล้วก็เฮียซ้งตีตายเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับผม กลับมาต่อนะครับกับช่วงเฮียซ้งตีตายนะครับผมนี่เลยครับเมนูที่นิกบอกไว้ครับว่าถ้ามาที่ร้านเพื่อนบ้าน by บ้านเพื่อนเอกมัยแล้วต้องสั่งไม่งั้นเฮียซ้งตีตายเนี่ยคือเมนูนี้เลยครับข้าวผัดมันเนื้อหน้าเนื้อไทยวากิวไข่ดองนั่นเองนะคุณผู้ชมด้านบนเนี่ยเป็นเนื้อไทยวากิวนะแล้วเสิร์ฟคู่กับไข่ดองแล้วก็มีหอมเจียวอีกด้วยข้าวผัดมันเนื้อของที่ร้านแห่งนี้เนี่ยเขาเนี่ยได้ทำเอามันเนื้อเนี่ยไปเขาเรียกว่าไปผัดกับตัวกระทะครับแล้วหลังจากนั้นครับหลังจากที่เขาทำเสร็จสักพักนึงเนี่ยเขาก็เริ่มเอาข้าวลงไปคลุกท่านผู้ชมและหลังจากที่เอาข้าวลงไปคลุกเนี่ยเขาก็ไปทำพวกหอมเจียวทำเนื้อกันต่อนะแล้วก็มาโปะอยู่ด้านบนแล้วก็บวกด้วยกับตัวไข่ดองของเขาตอนนี้นี่คลุกกับไข่ดองเนี่ยเข้าไปหมดแล้วแต่เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูว่าข้าวผัดมันเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ข้าวผัดผัดกับมันเนื้อมาได้ดีมากๆไม่รู้จะสาธยายยังไงดีนะเพราะว่า ไม่ได้เค็มจนเกินไปไม่ได้เละจนเกินไปบางทีเนี่ยทำข้าวผัดมันเนื้อเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันเนี่ยจะไปทำตัวข้าวเนี่ยทำให้ค่อนข้างเละจนเกินไปนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะชมคือเนื้อของเขาอะเวลากินเข้าไปเนี่ยมันละลายในปากเลยท่านผู้ชมแล้วมันเป็นการ burn ที่คือเขาไม่ได้ให้สุกเพียงแค่ด้านใดด้านหนึ่งนะฮะแต่เขาพยายามทำให้เป็น medium rare ที่ทำให้คนเนี่ยสามารถทานเข้าไปแล้วรู้สึกถึง feeling ของเนื้อเข้าไปได้นะครับผมใช้เวลา sear อยู่ประมาณหนึ่งนาทีถึงหนึ่งนาทีครึ่งเท่านั้นเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะนั่นก็คือตัวนี้เลยนี่คือหอมเจียวครับที่เขาเนี่ยจะใส่มาที่เข้ามาอยู่ด้านในคืออันนี้มันเพิ่ม texture เพิ่มรสชาติให้มีความเข้มข้นและรู้สึกว่าเวลาเคี้ยวเนี่ยมาทำให้ข้าวเนี่ยชูรสขึ้นมาอีก ต้องสั่งต้องกินเลยเมนูนี้ท่านผู้ชมถ้าไม่กินนี่ไม่ได้เลยนะฮะฝากไว้เลยนะครับเมนูนี้นะถ้าใครเป็น meat lover ข้าวผัดมันเนื้อนะนี่คือตอบโจทย์สุดๆเลยนะทุกอย่างที่เขาทำมาเนี่ยนิกชอบมากๆไม่ว่าจะเป็นข้าวเองหอมเจียวเองแล้วปิดท้ายด้วยเนื้อใบพาย เอ สี่ อันนี้คือ perfect มากๆเลยแล้วก็ยังมีไข่ดองอีกด้วยกับเมนูข้าวผัดมันเนื้อหน้าเนื้อไทยวากิวไข่ดองถ้ามาแล้วไม่สั่งแล้วก็เฮียซ้งตีตายโอ้โหแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับที่สนับสนุนมื้ออาหารนิกมื้อนี้ครับผมกับก๊าซหุงต้มพีทีไฟแรงเต็ม max แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับกับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับน้ำขิงเฮียซ้งตีตายหาซื้อได้ที่ Big C Max Value แล้วก็ ซี เจ Express นะครับรวมถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยด้วยนะครับซื้อดื่มเองเนี่ยก็ดีต่อสุขภาพนะครับซื้อถวายเป็นน้ำปานะเนี่ยก็ได้บุญอีกด้วยฝากไว้ด้วยครับอิ่มอร่อยขนาดนี้ก็ต้องขอมอบไปเลยกับป้ายการันตีความอร่อยร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตายมอบให้กับทางร้านไปเลยนะครับ
อร่อยจริงๆ กับข้าวผัดมันเนื้อของเขาพิเศษไม่เหมือนใครแบบนี้ ทางเราก็ต้องขอมอบชาตามือ ให้กับทางร้านไปเลยนะครับ ใครแวะมาแถวเอกมัย ไปกินร้านบ้านเพื่อน แล้วหิวข้าวอย่าลืมแวะมาร้านเพื่อนบ้านด้วย ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย